คุณไพศาล จำเนียรดำรงการ
เอามันออกมาหน้านี้
กราบนมัสการพ่อครับ
แล้วมันไปหน้า
นมัสการครับ ขอถามว่าประสบการณ์กับสภาวะ นะประสบการณ์กับสภาวะ ต่างกันไหม และต่างกันอย่างไรครับ ประสบการณ์ กับสภาวะนะ ประสบการณ์คือ กิริยา สภาวะคือนาม ประสบการณ์คือ กำลังเจอเหตุการณ์กำลังมีประสบการณ์นั้นๆกัน อาจจะเป็นการผ่านไปถ้าผ่านไปประสบการณ์นั้นก็คือประสบการณ์ที่ผ่านไป เสร็จประสบการณ์ ก็เป็นสภาวะ สภาวะแปลว่าภาวะที่มัน ปรากฏขึ้นมาให้เห็น สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาให้เห็น ปรากฏอยู่ยังไม่ได้อธิบายคำว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ย มันจะเป็นการกระทำมันจะเป็นอะไรอะไรหรือยัง ต่างกัน ละเอียดเข้าไปก็คือ ตัวหนึ่งนิ่งตัวหนึ่งเคลื่อนไหว จบสุดท้ายเป็นสองสภาพ static กับ dynamic ตัวหนึ่งนิ่งตัวหนึ่งเคลื่อนไหว ก็นี่แหละเป็นสภาพสูงสุดรูปนามหรือตัวหนึ่งนิ่งตัวหนึ่งเคลื่อนไหว เอาไปใช้กับอะไรอะไรได้หมด เพราะงั้นสรุปแล้ว สภาวะยังไงยังไงก็เป็นสภาวะ static เป็นตัวนิ่ง ปรากฏการณ์ก็ต้องเคลื่อนกว่า